อีกแล้วนะครับ วันนี้มาคอนเทนต์เรื่องเกี่ยวกับ ชิบหายแล้ว สวัสดีครับวันนี้พบกับช่องโน้ตกดให้หลับนะครับ แล้วก็คอนเทนต์อีกครับวันนี้ก็คือไปดูรถลูกค้าข้างนอกครับ วันนี้มาดูการทำงานของอู่เราครับว่าอู่เราทำอะไรมั่ง แล้วจะสอนอะไรในเป็นเคล็ดลับดีๆในการดูแลรถบำรุงรักษานะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้วยกันครับ แต่ตอนนี้เราไปดูรถลูกค้าก่อน ไป เราไปดูรถลูกค้าต้องเตรียมอะไรไปมั่งช่างละ เราต้องเตรียมอะไรไปมั่งเบื้องต้นเลยเบื้องต้นเลย
ก็ตามไม่เสียบตอนแรกก็ ตัวเจี๊ยบไฟตัวหนึ่งแล้วก็แบตนะครับ เผื่อรถครับแบตหมด
แล้วสายจำอ่ะ เนี่ยวันนี้เดี๋ยวจะมีคันนี้ครับเป็นวีโก้เครื่องเบนซินครับ หม้อน้ำมีปัญหาครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า จะซ่อมอะไรหรือเป็นยังไงกันบ้างครับ ตอนนี้เราไปดูรถงานนอกก่อนเดี๋ยวจะหาว่าผมไม่มีงานทำครับวันวันหนึ่ง ไป นี่ลูกค้าก็มาตามถึงอู่นะครับเดี๋ยวเราขี่ตามลูกค้าไปครับ ไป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  เราก็จะไปกันแบบนี้ครับมอเตอร์ไซค์ ฟีโน่ ทำงานครับ อ้าว อ๋อ นะครับ ไปครับ อันดับ นี่ครับเรามาถึงรถแล้วครับ นี่ครับผม ครับ นี่ครับ อาการคือรถลูกค้าไป ล้างมาแล้วจอด4 วัน เป็นรถเชฟ คูดนะฮะ ว่าทำไมมันถึงไม่ติดเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ไอ้ช่างเจอแล้วอ่ะเจออะไรอ่ะ
เจอแล้วครับอาการน้ำมันเบนซินรั่วนะครับ
ไหนวะ
ใต้ท้องรถครับผม
โอ้น้ำมันรั่วใต้ท้องรถครับเป็นเบนซินรั่วไม่ใช่ระบบอื่นละ
สงสัยต้องยกไปที่อู่นะครับ
ยกไปที่อู่ครับพี่
ไม่มีรถไป
ก็
ติดต่อศูนย์ไปแล้วมันยังไม่ add ไลน์มาเลยมี
จะทำศูนย์นะพี่หรือว่าจะให้ผมเอารถมายกที่นี่
ซ่อมได้ไหม
ได้ครับทำได้หมด เดี๋ยวผมดูแลให้
เพราะว่าพี่ติดต่อศูนย์ไปแล้วเขาไม่ติดต่อกลับเนี่ย
อ๋อครับ
Yeah.
ก็เดี๋ยวผมติดต่อรถยกให้เลย จะได้มายกแล้วก็ไปเช็คว่ามันเป็นอะไร โอเคครับ เดี๋ยวเรา รอรถยกมายกไปดูที่อู่ครับ บางอย่างก็ทำที่นี่ให้เลย แต่ตอนนี้ทำไม่ได้ครับ ก็เลยต้อง ยกครับ เราเจอสาเหตุแล้วคือน้ำมันเบนซินรั่วครับ เชฟคูดนะครับ นี่เจ้าของก็ใช้แต่
วิว
เชฟคูด หมดเลยครับ เป็นชาวต่างชาตินะครับ
ครับ
<laughs> โอ้ขอบคุณมากครับ ใจดีด้วย
สตาร์ทแล้วมันดับแล้วมันเหม็นน้ำมันอ่ะ
<laughs> เหม็นครับเหม็นครับเดี๋ยวจัดการให้ นี่เรากลับมาถึงอู่แล้วครับ เดี๋ยวเรารอรถยกรถคันนั้นมานะครับแล้วเราค่อยทำคันนั้น ตอนนี้เรามาทำรถในอู่ก่อนว่า Fortuner คันนี้เป็นไรเดี๋ยวถามช่างละดู คันนี้ลูกค้าว่าไงบ้าง ลูกค้าบอกว่าอะไร
ลูกค้าบอกว่าเขาจะเอารถวันนี้
รถเป็นเฮียอะไร
หม้อน้ำแตก
<laughs> เออ
นี่ไงนี่ไง เนี่ยหม้อน้ำแตกแบบนี้
ไหนหม้อน้ำแตก
นู่นนี่ เป็นเส้นเลยเห็นไหม
คือรถต้องอธิบายครับรถแบบนี้นะครับรถอายุประมาณ ถ้าเป็นรถทุกวันนี้หม้อน้ำจะเป็นพลาสติกละเนี่ย คนดู หม้อน้ำจะเป็นพลาสติกแบบนี้เนี่ย พอถึงอายุเขานะครับเขาก็ประมาณ8 ถึง 10 ปีเนี่ยเขาจะเริ่มมีการแตกตะเข็บมันเป็นคำเตือนนะ แตกตะเข็บเนี่ยคือมันเป็นคำเตือน มันเป็นคำเตือนของหม้อน้ำ จะซึมก่อน นะ แล้วก็ ถ้ายังทนเติมน้ำใช้เติมน้ำใช้ก็กลายเป็นหม้อน้ำแตกคราวนี้ จะไม่เสียแค่หม้อน้ำแล้วจะเป็นเสียถึงขนาดเครื่องเลยนะฮะ ก็อยากให้ทุกคนดูตรงนี้ด้วย ถ้ารถเกิน 8 ปีขึ้นไปก็ เช็คความเรียบร้อยนะครับ ก่อนจะเดินทางไกลไปไหน มันไม่คุ้มครับ เครื่องทำตัวหลายหมื่นครับ เปลี่ยนหม้อน้ำลูก 3-4 พันนะฮะ เดี๋ยวนี้จากการเปลี่ยนนะเดี๋ยวมาดูวิธีการเปลี่ยนหม้อน้ำของช่างลาครับ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูครับ จัดไป
ก็ช่วงเวลานี้ก็ช่างลาก็ทำการรื้อหม้อน้ำออกนะครับ ก็จะออกมา เป็นหม้อน้ำ อย่างที่เราเห็นเลยนะครับ ตามรูปเลยครับ
นี่ครับหม้อน้ำ หลุดออกมาแล้วครับ เห็นไหมครับ เนี่ยครับ เนี่ยคือสีแดงเนี่ยคือ รั่วครับ แล้วก็น้ำเนี่ย น่าจะสกปรกด้วยนะฮะ แล้วเราเปลี่ยนเป็นคูลแลนต์ล้วนให้เขาแล้วให้ลูกค้าเลยนะฮะ นี่ครับเราจะดูจากแผงแบบนี้ไม่ได้ครับ บางทีแผงมันก็มองดูดีนะ แต่ส่วนมากที่จะรั่วก็คือ ถ้าเป็นหม้อน้ำพลาสติกเนี่ยครับ ก็จะรั่วจากนี่เห็นไหม นี่ก็แตก อันนี้คือสุดยอดแล้ว <laughs> นี่ครับคือแตกเลย การเปลี่ยนนะครับตัวนี้ เจ้า Fortuner นะฮะ รื้อเรียบร้อยฮะ อย่างเดียวใช่ไหมช่างละ
ใช่ครับแต่ฝาหม้อน้ำก็ไม่ค่อยดีนะครับแจ้งลูกค้าเปลี่ยนด้วยนะครับ
อ๋อนี่ฝาหม้อน้ำก็สภาพสุดๆแล้วสุดๆแล้ว จัดไปครับ นี่ครับใครหาผมไม่มีงานทำมาวันๆนี่ดูชีวิตประจำวันผม ไปที่รถยกครับ พาเขาไปยกรถลูกค้า เชฟฟู้ดนะฮะ วิ่งทั้งวัน ชีวิตโคตรมันทำแม่งทุกอย่าง ไปครับ ไปรถยกกัน นี่รถยกแล้วครับ ลุงเขามารออยู่ที่หน้าโรงพยาบาลเทพพัทยานะครับ
ครับ
ไปครับลุงตามผมมา
ไป
ชีวิตผมมาโคตรมัน เอาสมัครลูกน้องนะครับ อยากทำงานอยากมีอาชีพ สมัครได้เลย เราก็นำลุงเข้าไปครับ เดี๋ยวเจอกันอีกทีที่ รถลูกค้านะครับผม ไป นี่ครับเดี๋ยวทำการ ถอยไม่ยกคันนี้ครับผม อู่เรานี่มาดูแลยันรถมายกเลยนะฮะไม่ใช่ มาแค่ดูรถแล้วทิ้งนี่รถมายก แหม คืออะไร ดูคันนี้ยกยากไหม
หนักถามว่าไม่ยากแต่หนัก เชฟครูดนะไม่ใช่วีออส
คือผมเนี่ยให้ลุงยกแต่ละคันเนี่ยกิ๊กๆทั้งนั้นเนี่ย ใช่ไหม
มีอะไร
ฮะมียกมีงานสบายๆไหม
มีแต่กระดูกอย่างนั้นเลย
<laughs>
ไม่เคยมีขนมกรุบให้กินเลย
นี่ครับ
ว่ากันไปงานแต่ละอย่าง
ชีวิตคนเราก็ ทำงาน หาเงินครับ ได้หลายอาชีพ
มียากมีง่าย
นี่ มีงานก็ยังดีกว่าไม่มีงานลงนะ
ได้
จัดไป
อย่างน้อยงานก็ไม่เคยฆ่าคน ให้ตาย ถ้าไม่ประมาทนะ
นะ
ถ้าไม่ประมาทนะ
ถ้าไม่ประมาทนะ โอเคครับลุงเดี๋ยวผมไปรอที่อู่นะ
โอเคตามนั้น
โอเคครับ เจอกันครับ ถึงอู่โดยสวัสดิภาพนะครับรถลูกค้าไม่ต้องห่วงผมดูแลให้หมดครับ ดูครับดูครับ นี่ก็ไม่ใช่ว่าหมูนะอาชีพมัน เดี๋ยวเรา ไปดูตอนในอู่ครับว่ารถคันนี้มันเป็นอะไรเกิดอะไรขึ้นนะเดี๋ยวเราเข้าไปดูในอู่กันนะครับจัดไปครับหม้อน้ำใหม่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นงานบ้านเรานะครับเป็นงานไทยนะครับ ตัวนี้จะหนา26มิลครับจะหนาครับของเดิมมันจะประมาณ19มิลครับ ดูงานครับ ตัวนี้ก็ถือว่าใช้ได้ครับ นี่ครับ เปลี่ยนหม้อน้ำใหม่ครับเชื่อผม คุ้มกว่าครับ อย่าไปแปลงอะไรเลย จบไปครับ ดูช่างละประกอบนะครับ ไป
นี่ก็เป็นอีกขั้นตอนนะครับในการใส่หม้อน้ำของช่างละนะครับ ขั้นตอนนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับเพราะจะมีรังผึ้ง ของหม้อน้ำที่มันจะอ่อนแอและเบาบางมากนะฮะ ก็ต้องค่อยๆใส่แล้วค่อยๆดูนะครับวัดไป ใช่ครับแล้วทากาวที่ท่อยางนิดหน่อยครับเพื่อ ให้ท่อน้ำมันแน่นนะครับ และเข็มขัดแบบขัน ก็ทำให้มันแน่นขึ้นนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับช่างละก็กำลังใส่ อย่างระมัดระวังนะครับทั้งอู่แล้วก็ รับประกันหม้อน้ำนะครับในการใส่หรือในการใช้งาน
ครับตอนนี้เราก็ใส่หม้อน้ำเสร็จแล้วนะครับเปลี่ยนเข็มขัดตัวนี้ด้วยนะครับเป็นแบบรัดนะฮะ จะมีความแข็งแรงมากกว่า ใส่กาวนิดหน่อยล้าง หม้อพักน้ำให้เขาแล้วนะฮะ เดี๋ยวเรา ตอนนี้เราใส่หม้อน้ำเสร็จแล้วเดี๋ยวรอกาวแห้งสักแป๊บหนึ่งครับ แล้วเรามาสตาร์ทเครื่องแล้วก็เช็คระบบทั่วไปครับตาม ระบบของทางร้านนะครับเราจะเช็คให้ทุกอย่างนะครับก่อนที่จะส่งมอบรถ ไปครับไปดูรถอีกคันหนึ่ง อุ้ยตกใจหมดเลย
เดี๋ยวไปถ่ายดิ พ่อเอ้ย
เป็นไงช่างรักเจอสาเหตุยัง
เจอแล้วครับ
มันเป็นไรวะ
เนี่ยมาดูเลยเว้ย
มันหลุดได้ไงวะ
เนี่ยร้านอาเฉียเนาะอาเฉียจนข้อมันหลุดครับ
โอ้ยไปว่าร้านเขาได้ไง
เอ้ย ก็ไม่รู้เขาไปร้านอาเฉียมา
มันเก่า แล้วมันเลยเป็น
เขาไปร้านอาเฉียมาไม่รู้
นี่ฮะ ท่อหลุดนะโอ้โหหลุดง่ายด้วย
หลุดง่าย ผู้สายต้องเปลี่ยนท่อใหม่ครับ
โอ้โห นี่ครับ มันหลุดง่ายจัง นี่ครับต้นเหตุนะครับต้นเหตุที่น้ำมันรั่วนะครับนี่ถ้าขี่ไปต่างจังหวัดหรือกลางทางแล้วหลุดอย่างนี้นี่คือ อันตรายครับ เพราะว่าท่ออยู่นี่ฮะท่อไอเสีย ท่อมันร้อนนะแล้วถ้าเนี่ยเป็นสะเก็ดสะเก็ด สะเก็ดสะเก็ดสะเก็ดออกไปที่ท่อเนี่ย ทำให้ไฟไหม้ได้นะอ้าวนี่แหละถึงได้ต้องมาตรวจเช็ค อู่เราครับรับตรวจเช็คครับก่อนเดินทางไกลตรวจให้ฟรีนะ ตรวจฟรีนะครับแต่ถ้าเสียอะไรตัวไหนก็ ช่วยอุดหนุนเราหน่อยนะฮะเราตรวจให้ฟรีเช็คระยะฟรีครับปีใหม่มาได้เลยครับ นี่ครับวันนี้เชฟคูดนะเดี๋ยวดูแลให้ครับเดี๋ยวจัดการให้จบแบบไหน ครับคันนี้ก็ จบแล้วนะครับคันนี้ก็เป็นที่สายน้ำมันนะครับก็แก้ไขให้เรียบร้อยครับคันนี้ก็ พร้อมใช้งานครับ ขอบคุณลูกค้าครับที่ไว้ใจนะครับอุตส่าห์สไลด์มา ครับเดี๋ยวมีงานต่อไปหรืองานอะไรวันนี้ยังไม่จบหน้าที่ผมหรืองานผมเพียงแค่นี้นะ ยังมีอีกอาชีพหนึ่งครับก็คือ ไก่ทอดครับเดี๋ยวเราไปดูอีกอาชีพหนึ่งอีกตอนเย็นนะครับวันนี้จะได้นอนกี่โมงครับ ไป คันนี้ก็จบแล้วนะครับ สมบูรณ์แบบครับ นิ่งๆพร้อมเดินทางครับ คอนเทนเนอร์นะคันนี้ จบไปอีกคันนึงครับ จบแล้ว เกือบตายนะครับ ลืมรับลูก แม่งคิดว่าลูกหยุดเมื่อวานลูกหยุดไงครับ วันนี้ลืมรับลูกเดี๋ยวต้องรีบไป รับลูกครับ จ้า นี่ฟ้ามันรับเร็ววะ
ไม่เร็ว เหลือคนสุดท้ายเลย
เหลือคนสุดท้ายเลยเหรอเฮ้ย
แต่เพื่อนๆยังมีอยู่แต่ไม่มีห้องอนานะ
เฮ้ย
ห้องอนาเหลือคนเดียว
มารับเร็วนะวันนี้
ไม่เร็วเลย
เร็วดิเร็ววะ
ไม่เร็ว
เนี่ยมารับลูกสายวันนี้ ลืมไปเลยว่าวันนี้ลูกมาเรียน โอ้
หากันแล้วเราก็ลงไปต่อสู้หน้าห้อง
เออ
ใครอะไรอ่ะ วันนี้เรากำลังกลับบ้านนะคะ
บ้านไหนอ่ะ
ต้นซอยที่5บ้านหลังที่5กำลัง
นะครับตอนนี้เวลา นี่ครับ สองทุ่มเอ้ยทุ่มครึ่งนะครับ ก็ยังคงทำงานอยู่นะครับ <laughs> ยังคงทำงานอยู่ครับเดี๋ยวเราต้องไปดูร้านชิคชิคครับอยู่ที่เขาตะโลฮะ ก็มีแรงก็ทำไปฮะ ชีวิตวันวันหนึ่งประมาณนี้ครับเช้าจักรยานนะ แล้วก็ ซ่อมรถ อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราไปดูร้านชิคชิคครับ มีพวก ขายดีไหม ทำไรอ่ะ ถึงแล้วครับ ร้านนะครับอยู่ที่เขาตะโลนะฮะ เป็นไงพี่ติ๊กขายดีไหม พอได้เหรอ <laughs>
มีของก็พอได้
แก๊ปได้ไหมวันนี้พี่
ได้ไลน์แมนกับ Shopee
อ๋อ อะไรนะ Shopee เราไปดูยอดครับวันนี้เป็นไง เป็นไงครับ อร่อยไหม
อร่อยค่ะ
สั่งอะไรอ่ะ
เฟรนช์ฟรายค่ะพี่อร่อยมากเลยร้านเนี้ยอืมจริงจริง
โอ้โห จริงป่ะ โอ้โห เป็นไง บอสเป็นไงบ้างบอส
อร่อยครับ สุดยอด
ไม่มีร้านนะ
นี่ขนาดกินชาบูมาแล้วยังต้องมากินเฟรนช์ฟรายอีกเหรอ
โอ้โห
เฟรนช์ฟรายร้านชาบูแม่งหมาไม่เด็ด
เฮ้ย เดี๋ยวเราไป เดี๋ยวนี่ครับ เจ้าของร้านชาบูว่าเดี๋ยวเราวันศุกร์นี้เดี๋ยวเราจะไปเยี่ยมร้านชาบูเขามั่ง
ได้ครับ
นี่เจ้าของร้านชาบู อร่อยไหม
อร่อย ที่ร้านชาบูก็อร่อยแต่สู้ร้านนี้ไม่ได้
อ๋อโอเค คนทอดบอกว่าอร่อย โอเคครับ เรียบร้อยครับปิดร้านแล้วครับ 2 ทุ่มปิดร้าน บ๊ายบาย นี่ครับจบภารกิจแล้วครับ 2 ทุ่ม 52 นาทีครับ ก็ปิดร้านเรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันอีกทีครับ วันนี้เราก็ทำงานแต่เช้ายันมืดนะฮะ ไปดูอีกทีนึงว่าคลิปหน้าเราจะพาไปไหนครับ วันนี้ชีวิตผมก็มีประมาณนี้ฮะเจอกันครับ EP หน้า